ผมมีคลิปที่ เป็นบทสัมภาษณ์ของ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ มีสองเนื้อหาด้วยกัน นะครับเน้นๆเนื้อหาเน้นๆ ตีความตามเนื้อหาเนี่ย มันแน่พี่น้องครับช่วงนี้จะให้ดูคลิปก่อน
คำถามหลายคนก็สงสัยว่าอ้าวแล้วท่านเสรีพิสุทธิ์อยู่ดีๆท่านถอนฟ้องทำไม
ผมบอกคุณผู้ชมเลยนะ
อ่า
ที่ดูเข้มข่าวค่ำของเราทางทีวี
เออ
ทางออนไลน์ทุกช่องทางท่านฟังข่าวนี้ดีๆ เป็นข่าวที่ผมไม่น่าเชื่อว่าท่านเสรีพิสุทธิ์จะตอบออกมาตรงๆแบบนี้
อุ้ยพีค พีคมากฮะเนี่ยคุณปรารถนาเนี่ยนะฮะล่าสุดไปถามตรงๆกับทางท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทบอกท่านก็ตอนแรกท่านโอ้โหเรียกว่า
ครับ
ตรงไปตรงมาบอกว่าการที่ท่านนายกเศรษฐาเนี่ยตั้งบิ๊กต่อเป็นผบตรปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายคุณไปตั้งอาวุโสลำดับที่สี่ได้ยังไงนะข้ามอาวุโสไปสามลำดับเลยก็ต้องฟ้องนายกแล้วอยู่ดีท่านถอนมันเกิดอะไรขึ้น
คือร้องตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
อ่า
จนอย่างน้อยๆเนี่ยเมษามันยังอยู่แน่ก็ผ่านมาประมาณแถวๆครึ่งปี
อ่า อ่า
เฮ้ยแล้วอยู่ๆทำไมเดือนสองเดือนนี้มันอ้าวอยู่ๆถอนสักสองเดือนนี้
เออ พอล่าสุดคุณปรารถนาไปถามประโยคนี้ไปถามคำถามนี้คำตอบพีคมาก คุณเสรีพิสุทธิ์บอกว่าอ๋อที่ถอนเหรอ เพราะคุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์ขอร้องให้ถอน ไปฟังฮะ
ครับ
ก็ถอนจริงๆนะแต่ถอนก็พูดตรงๆอ่ะเมื่อถามนะก็สองนายกนายกปูนายกทักษิณนะขอร้อง
อืม
พี่
อื
นะ
ม
ให้ช่วยถอนหน่อย
ขอร้องมาที่พี่โดยตรงเลย
ก็ใช่สิใช่ไหมก็แหมพี่ก็รู้จักพวกนี้หมดนี่
ดุเดือด
โอ้โห
เป็นยังไงนี่คือคำตอบฮะ
คือสมมุตินะถ้ามันเป็นตามที่ท่านพูดเป็นความจริงเนี่ย ไม่มีอะไรตรงไปกว่านี้แล้วคือไม่ต้องแบบเกรงใจอะไรไม่ต้องแบบอ้อมค้อมอ๋อ
โอ้โห
คุณปูกับคุณทักษิณเขาขอมา
คุณปรารถนาเนี่ยเกือบไปไม่เป็นอุทานออกมาเลย
ครับ
อุ้ยคุณคุณเสรีพิสุทธิ์อย่างนั้นเลยเหรอคุณเสรีพิสุทธิ์ก็พูดตรงไปตรงมาบอกว่าอ้าวก็ที่ถอนฟ้องเหรอ ก็ นายกทักษิณกับนายกปูเนี่ยสองพี่น้องอดีตนายกก็มาขอร้องนะครับ แล้วมีอีกช่วงหนึ่งพีคกว่าเดิมนะ
อันนี้ก็หนักเหมือนกันนะ
อันนี้ก็หนักเหมือนกันนะ ตอนแรกเนี่ยท่านเสรีพิสุทธิ์บอกว่า ไม่ถอนด้วยนะ
อ่า
ตอนที่คุณทักษิณมาขอร้องหรือคุณยิ่งลักษณ์ขอร้องให้คุณเสรีพิสุทธิ์ถอนเนี่ย คุณเสรีพิสุทธิ์ปฏิเสธไปตอนแรกบอกถอนไม่ได้
ยืนกรานนะ
ยืนกรานแต่สุดท้ายคุณทักษิณบอกคุณเสรีพิสุทธิ์ว่าถอนเถอะเดี๋ยวคุณทักษิณจะไปวิ่งปปชเองฮะ
คนรู้จักกันขนาดนี้นะขอแค่นี้ใช่ไหม
ค่ะ
ให้ได้ให้ไม่ได้ความจริงเราเป็นตำรวจเรารู้กฎหมายนะ
ค่ะ
ว่าถอนไม่ได้หรอก
อืม
มันเป็นกิริยาแผ่นดินเข้าใจไหมแต่
ค่ะ
ตอนที่เขาขอมาพี่บอกว่ามันถอนไม่ได้ครับ นะเขาบอกว่าไม่เป็นไรให้ให้พี่ถอนแล้วก่อนตามหนังสือถอนไปเดี๋ยวเขาไปวิ่งปปชเอง
ค่ะ
อ้าวพี่ก็เอาเหรอวิ่งเหรออ้าวแล้วแต่ก็แล้วกันหนึ่งคุณวิ่งได้ก็โชคดีไป
ค่ะ
แล้วแต่วิธีการของคุณผมไม่เกี่ยวนี่ใช่ไหม
อืม
อันที่สองก็เอ๊ะ เราก็ไม่ใช่คนอาฆาตใครไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเราด้วย
นี่
โอ้โห
สะดุ้งแล้ว
ครับพี่น้องครับ สองเนื้อหาเน้นๆเนื้อหาแรกนี่ผมพูดไปเมื่อวาน หนึ่งคือ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เดินทางไปพบนักโทษชายทักษิณชินวัตร ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่ ไปพบในขณะที่อ้างว่าป่วยนอนอยู่ชั้นสิบสี่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ความหมายก็คือว่า ทักษิณชินวัตรไม่ได้วิกฤตนี่ ยังคุยกันดีกับเสรีพิสุทธิ์ยังหารือกันดีอยู่ ยังเรียกไปพบได้คุยต่อรองกันได้อยู่ ไหนว่าป่วยวิกฤต พูดไม่ได้เยี่ยมไม่ได้ต้องอยู่ในห้องกักเชื้อพิเศษ ต้องมีญาติเท่านั้นที่เยี่ยมได้แต่ถ้าพูดขนาดนี้มันหลักฐานมันชัดมันพูดผ่านสื่อและคนพูดคืออดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าผมไปหาทักษิณตามคำเชิญที่ชั้นสิบสี่ ชัดเจนว่าทักษิณไม่ได้ป่วยใช่ไหม อันนี้ประเด็นแรกประเด็นที่สองคือเสรีพิสุทธิ์ไม่ได้อยู่ในสิบรายชื่อที่ต้องเข้าเยี่ยมได้ เข้าไปหาทักษิณได้อย่างไร อธิบดีกรมราชทัณฑ์คุณจะอธิบายอย่างไรเรื่องนี้ แต่ประเด็นที่มันพีคเพิ่มเติมในคลิปที่สองที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์อธิบายก็คือว่า พี่ถอนเถอะ พี่ถอนเถอะ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เสรีพิสุทธิ์บอกว่าผมเป็นตำรวจผมรู้กฎหมายมันถอนไม่ได้ เพราะเป็นคดีอาญาแผ่นดิน แต่เอ้าทำไมคุณไปถอนอ่ะ ความหมายคือว่าคุณเสรีพิสุทธิ์ในความหมายสอนความหมายคุณรู้อยู่แล้วว่าถอนไม่ได้ คุณไปถอนทำไม ไปถอนเพราะทักษิณบอกว่าพี่ไปถอนทำหนังสือไปถอนก่อน ผมจะไปวิ่งความหมายก็คือว่าไปไกล่เกลี่ยกรรมการปปชเอง แสดงว่าทั้งทักษิณชินวัตรและเสรีพิสุทธิ์กำลังร่วมกันกระทำผิดกฎหมายอาญาเองเสียเสียเองใช่ไหม ก็คุณรู้อยู่แล้วว่าเป็นกฎหมายที่ถอนไม่ได้เพราะคุณพูดเองเมื่อกี้ คุณไปถอนทั้งทั้งที่รู้ว่ามันถอนไม่ได้ ทักษิณบอกว่างั้นคุณไปถอนพี่ไปถอนก่อน แล้วผมวิ่งเคลียร์เอง คุณกำลังสองคนเนี่ยวางแผนร่วมกันน่ะ ทางกฎหมายเขาเรียกว่าร่วมกันวางแผนในการกระทำผิด เอ้าอยู่ดีๆเสรีพิสุทธิ์ท่านเสรีพิสุทธิ์ทำไมมา สารภาพคดีตัวเองต่อหน้าสาธารณะแบบนี้ ไปรับงานใครมารังแกทักษิณไหม หรือว่ารับงานใครมา รังแกตัวเองหรือเปล่า แต่ความหมายซ้อนความหมายอีก ทักษิณชินวัตรบอกว่า พี่ ไปถอนเถอะ เดี๋ยวผมวิ่งเคลียร์ปปชเอง แล้ววันนี้คุณเสรีพิสุทธิ์ไปถอนแล้ว ความผิดสำเร็จแล้ว แต่สิ่งที่ทักษิณพูดในขณะที่นอนอยู่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจบอกจะวิ่งปปชเอง หลักฐานวันนี้ ที่มันปรากฏออกมามันเพียงพอหรือยังที่ผมต้องถามไปยัง หนึ่ง กรมคุมประพฤติ สองอัยการ ที่ถามไปยังกรมคุมประพฤติเพราะว่าทักษิณบอกว่าจะวิ่งคดีเองเงื่อนไขที่ได้รับการพักโทษ เงื่อนไขที่ได้รับการพักโทษมีกำหนดบอกว่าจะไม่กระทำผิดซ้ำนี่ประเด็นที่หนึ่ง นี่เฉพาะคดีที่ได้รับการพักโทษ แล้วคดีที่ต้องถามอัยการ คดีที่ต้องถามอัยการความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ได้รับการประกันตัว เงื่อนไขในการประกันตัวข้อหนึ่งก็คือจะไม่กลับไปก่อเหตุร้ายแรงอีกครั้ง แล้วที่บอกว่าเดี๋ยวผมวิ่งปปชเองเป็นการใช้อำนาจไม่ถูกกฎหมาย เป็นการใช้อำนาจที่ไม่ถูกกฎหมายมันก็ผิดเงื่อนไขการพักโทษผิดเงื่อนไขการประกันตัวใช่ไหมครับ ดังนั้นคำถามที่ต้องถามกลับไป ถ้าเรายังอยากเห็นสังคมไทยเดินอยู่ในระบบนิติรัฐนิติธรรม ต้องถามไปยัง กระบวนการยุติธรรมผู้พิพากษาถามไปยังอัยการ ที่เราไปยื่นหนังสือว่าให้คัดค้านการประกันตัวเนี่ย ยื่นมากี่รอบอัยการบอกไม่คัดค้านการประกันตัวเพราะผู้ต้องหาป่วยแล้วแก่แล้วจะไม่ไปยุ่งเหยิงกับคดีจะไม่กระทำผิดซ้ำคลิปวันนี้มันชัดเจนว่าผู้ต้องหามีความพยายามอย่างเต็มที่ที่จะพยายามกระทำผิดซ้ำ ผู้ต้องขังที่ได้รับการพักโทษพยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะกระทำผิดอีกครั้งด้วยการใช้อำนาจใช้บารมีของตัวเองไปล็อบบี้ปปชซึ่งเป็นการกระทำผิดอาญาอย่างร้ายแรง นี่ถ้าเรายังนิ่งเฉยปล่อยอยู่แบบนี้ ทักษิณชินวัตรก็จะใช้บารมีอำนาจกระทำแบบนี้เหมือนที่เคยกระทำมา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่เรามาชุมนุม เพราะว่าทักษิณชินวัตร ก็ใช้บารมีแบบนี้ใช้อำนาจนอกรัฐธรรมนูญแบบนี้ใช้อำนาจที่ตัวเองมีแบบนี้เข้าไปแทรกแซงอำนาจขององค์กรอิสระต่างๆเข้าไปสั่งการองค์กรอิสระต่างๆจนเขาเรียกว่าคอร์รัปชันเชิงนโยบายใช่ไหม พอคอร์รัปชันไปเสร็จตรวจสอบไม่ได้เพราะคุณไปใช้อำนาจในการแทรกแซง วันนี้ก็เช่นเดียวกันปรากฏการณ์ที่คุณเสรีพิสุทธิ์พูดออกมาครั้งนี้ มันสะท้อนว่าคุณทักษิณไม่ได้กลับมาเลี้ยงหลาน คุณทักษิณไม่ได้กลับมาแล้วบอกว่ากลับมาครั้งนี้ผมจะหยุดวางมือทางการเมือง คำพูดที่เคยพูดไว้ที่ต่างประเทศก่อนหน้าที่จะเดินทางกลับมาเมืองไทยบอกผมอยากกลับมาเมืองไทย จะวางมือทางการเมืองจะไม่ยุ่งเกี่ยวทางการเมืองกลับมาจะมาเลี้ยงหลานคนแก่คนหนึ่งกลับมาจะมาเลี้ยงหลาน หลานคุณชื่อเสรีพิสุทธิ์หรือไง